โลกแห่งอนาคต คือโลกแห่งดิจิทัลเทคโนโลยีที่มาพร้อมด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามามีบทบาทและ disrupt ให้ทุกอุตสาหกรรมต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับ Siam Global House ผู้นำแห่งธุรกิจสินค้าวัสดุก่อสร้าง และของตกแต่งบ้านครบวงจร ที่พร้อมปรับเปลี่ยนไม่หยุดนิ่ง เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ให้ทันทุกกระแสที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ และอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญ คือพันธมิตรทางธุรกิจ ที่ช่วยตอบโจทย์ทุกเรื่องการเงินดิจิทัล สร้าง balance ให้เกิดขึ้นกับธุรกิจ ด้วยนวัตกรรมชั้นนำระดับโลก
ดิจิตอลเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเร็วมาก ระบบแบงก์เปลี่ยนไป เราต้องปรับตัวเองแล้วเราต้องเปลี่ยนไปให้ทัน ถ้าพูดถึงว่าเราใช้บริการกรุงไทยเนี่ยเราใช้ครบเกือบทุกอย่างเลยนะครับเครื่องมือทางด้านการเงิน การนำเข้า สินเชื่อระยะสั้นระยะยาวตั๋ว พี เอ็น ถ้าเป็นระบบหลังบ้านเนี่ยเราก็เชื่อมกันด้วย เอ พี ไอ อยู่แล้ว
กว่า ยี่สิบหก ปี ที่สยาม Global House และธนาคารกรุงไทย เป็นมากกว่าพันธมิตรทางธุรกิจ เป็นเพื่อนที่รู้ใจ อยู่เคียงข้างในทุกเส้นทาง ด้วย IndustrySolutions แบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็น Dynamic คิว อาร์ Code การชำระแบบลดสัมผัสในยุคดิจิทัล e-withholding tax ที่จับมือพัฒนาร่วมกัน เพื่อให้การหักภาษีณที่จ่ายเป็นเรื่องง่าย สะดวก และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
e-withholding tax นะครับที่เรา ได้ร่วมพัฒนากับแบงก์กรุงไทยนะครับเราเป็นรายแรกเลยนะครับคือที่ชอบเพราะว่าเรามีการจ่ายเงินที่ต้องหักหน้าที่จ่ายเนี่ยวันหนึ่งหลายร้อยรายการมาก เป็นภาระในเรื่องของการที่จะ ทำใบหักหน้าที่จ่าย วันนี้เชื่อไหมครับว่าไม่ต้องใช้พนักงานแม้แต่คนเดียวเลย ระบบเราเป็นระบบอัตโนมัติไปเรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อว่าตรงนี้ จะเป็น competitive advantage ของบริษัทที่ใช้กับไม่ใช้ ใครยังไม่ใช้ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายพวกนี้อยู่
เสริมทัพให้แข็งแกร่ง ด้วยสินเชื่อคู่ค้าพารวย ที่ช่วยติดปีกให้ผู้ประกอบการรายย่อยของสยาม Global House ได้เดินหน้าธุรกิจได้อย่างแข็งแกร่ง สินเชื่อ Robotics and Automation หนุนทุกธุรกิจที่สร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และแอปพลิเคชันกรุงไทย Business แอปเดียว ครบทั้งรับ โอนจ่าย ง่ายแค่ปลายนิ้ว
ทุกวันนี้เรายังต้องทำอย่างต่อเนื่อง เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เราจะไปต่อเรื่อยๆ กรุงไทยเหมือนกับเป็น partner เรานะครับ มันเหมือนรู้ใจกัน
และทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์และบริการจัดการทางการเงินเต็มรูปแบบ ที่ธนาคารกรุงไทย พร้อมเป็น IndustrySolutions ปฏิวัติโลกการเงินแห่งอนาคต ให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืน กรุงไทย เอส เอ็ม อี ติดปีกให้ธุรกิจคุณ